ว้าว
เขาหลูบโล่ด้วยนะ
ต่อไปขาไก่นะทุกคน ระวังเด้อ
กระเด็นยกใหญ่ เข้าลูปครับเข้าลูป
อุ้ย โล่ด้วยโล่
บัฟเบิร์นเลย
เออ
เอ้า พี่นะ
อ๋อ
รวมครับรวม โล่
ไปซ้อนเร็วไปว่า
ได้อยู่พี่
พร้อมพร้อมรวม สาม สอง หนึ่ง ท็อปก่อนนะภายใน โอเค
จริงๆ2 เมตรก็ได้เนาะ
ได้ปะล่ะ
ได้
โลได้ใช่ไหม
บอสไม่กิน
โอเค
ครับ
มันท็อปแทงประมาณนั้นแหละ
ประจำตำแหน่งครับประจำตำแหน่ง วาร์ปครับวาร์ป
เขาหลูบโล่ด้วย
มีบัฟเบิร์นเปล่า โอเคอีกหนึ่งเปอร์เข้าลูปนะ เข้าลูป6 นาฬิกาครับ
ตอนสองนะ
โอเคบอสไป10นะ
ยังไม่ต้องไปตอนนี้นะ
ยังลูปหมายถึงลูปลบไง
โอ้ย
โดนัทครับ
ใจเกินโทษ
ไม่เป็นไร เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เตรียมรวม
ไปเลยไปเลยไปรวมเลยไปรวมเลย อย่าดูดกลืนนะ
ข้างหลัง
หันหลังด้วย ดับโล่
โอ้
โดนัทครับโดนัทระวัง
ไป
ไม่เป็นไร พี่โอมได้ยังพี่
ได้นะโอเคพร้อม รวม 3 2 1
ฮัลโหลให้แนะนำตีแถวหกนะ หลบเองด้วย
เหมาะพาเข้าไปเลย
ออกมาเร็วไป เข้าเลย
หลบเองนะโหดจัดอะ
หลบ
เดี๋ยวโล่ให้สามฮิต
ดับโล่ครับ รวมต่อไปเตรียมวอล์ก
รวมมารวมมารวม
วอล์กวอล์ก
อ๋อ
กดปล่อยเดี๋ยวฟอสฟอส
หลังฟอส
เอ้า อะไรของใครอีกวะ กดหน่อยกดหน่อยกดหน่อยดวนดวนดวน
โอ้ ย ใจบอสโทษ
อ๋อ
เข้าผ่านไป12เลย
อ่านไป12เลยนะ
รวมสองเลยได้ไหมเนี่ย
ได้พี่เดี๋ยวครั้งต่อไปรวม2
หก
ได้รวมสองได้รวมสองเดี๋ยวงั้นตีออกสอง
พี่บอลออก6นะพี่
อ้าวพี่ออกมานี่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินไปเลยเดินไปก่อน
โดนัทโดนัทโดนัท
ตอนนี้เข้าแบบเข้าช่วง
เตรียมเตรียมเตรียมหันหลังฟอส รวมรวมรวม ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห
เชี่ยโดนอะไร
บวกไข่ไปเนี่ย
บ่อไงครับบ่อไงทับกันไงครับ
ตีใกล้ต้องออกมาให้ไว น่าจะต้องออกมาเลยแหละเวลามันพุ่งอ่ะ
มีแมวหักคอเลยถ้ามีแมวหักคอเลย
ยังตายไม่สนิท
เออ
เฮ้ย เข้า
โอ
เข้าเปล่า
้
ข้างในเข้าไม่ทันแล้ว
จบแล้ว
อืม
ให้โลกวิญญาณเข้า
เวลาไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มันคว้าแล้วเพิ่มเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราประชุมตรง